สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่ว่าในปี 2568 คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ ได้อัศวินถือเหรียญนะคะ ในช่วงต้นปี 2568 นะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาทางด้านการเงินนะคะ ของคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะคะ คุณมีโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ ไม่ว่าจะมาจากทางด้านการทำงานประจำก็ดี หรือว่ามาจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณก็ดีนะคะ ต่อมาใบที่2นะคะ ได้4เหรียญนะคะในช่วงต้นปี 2568 นะคะ ด้านการเงินของคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ให้ระวังในเรื่องของทุกขลาภเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยก็ให้อยู่ในหลักของความพอดีนะคะ ต่อมานะคะ ใบที่3ได้ The World นะคะ ในช่วงกลางปี 2568 นะคะ เป็นช่วงที่คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนั้นนะคะ จะพบกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อเป็นไปเพื่อให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้โลกให้ครบทุกด้านนะคะ เหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้เรียนรู้โลกด้านหนึ่งไปแล้วนะคะ พอในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยคุณกำลังเรียนรู้โลกอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างจากเดิมนะคะ เหมือนโลกด้านหนึ่งเนี่ยถ้าแบ่งครึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็นดอกไม้สีม่วงนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เป็นเหมือนฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ซึ่งไม่มีดอกไม้เลยนะคะ ก็เหมือนกับคุณกำลังจะได้ก้าวเข้าไปสู่การเรียนรู้โลกอีกด้านหนึ่งที่มีความแตกต่างจากโลกด้านเดิมนะคะ ซึ่งอาจจะหมายถึงการที่คุณอาจจะมีการจะต้องโยกย้ายนะคะ ถิ่นที่อยู่อาศัย หรือการที่คุณนั้นจะต้องเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะคะ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมการทำงาน หรือไปพบปะกลุ่มผู้คนที่แตกต่างจากเดิม หรือมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต หรือว่าการทำงานที่แตกต่างไปจากเดิมที่เคยเจอนะคะ ในช่วงกลางปีนี้นะคะ ต่อมานะคะ ได้4ถ้วยนะคะ ไพ่ก็ออกมาบอกว่า ในช่วงปลายปี 2568 เนี่ยก็ยังเป็นช่วงที่คุณเนี่ยกำลังปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่ง มันก็ค่อนข้างจะ ต้องใช้เวลานะคะ เนื่องจากมันเป็นอะไรที่ต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ คุณนั้นรู้สึก ไม่อยากจะเปิดใจนะคะ รู้สึกไม่อยากจะปรับตัวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไพ่ก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยลองเปิดใจดูนะคะ อย่ามัวแต่ ยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะคะ บางทีเนี่ยการที่คุณเนี่ยได้ลองเปิดใจเนี่ยคุณจะได้เห็นอีกมุมนึงนะคะ ว่าจริงๆแล้วนะคะ สิ่งใหม่ที่เข้ามาเนี่ย มันก็ให้ผลลัพธ์ ได้เท่ากับสิ่งเดิมเช่นเดียวกัน มันก็มีข้อดีของมันเหมือนกันนะคะ แล้วก็มันจริงๆแล้วมันแต่ละเขาเรียกอะไรนะคะ แต่ละวิธีนะคะ แต่ละถิ่นที่อยู่อาศัย แต่ละสิ่งแวดล้อม หรือว่าแต่ละกลุ่มผู้คนเนี่ยเขาก็มีข้อดีของตัวเขาเองนะคะ ที่ถ้าคุณลองเปิดใจแล้วคุณจะค้นพบนะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะต้อง ค่อยๆลองนะคะ อย่ามัวแต่ซึมเศร้านะคะ อย่ามัวแต่ ยึดติดกับสิ่งเดิมนะคะ ในช่วงปลายปีนี้ต่อมานะคะ ได้6ดาบนะคะ ในช่วงปลายปี 2568 นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะได้ก้าวเข้าไปสู่โลกอีกโลกหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยได้นำ ความรู้ความสามารถนะคะ หรือสิ่งที่คุณมีเนี่ย ไป สร้างประโยชน์ในอีกโลกหนึ่งนะคะ รวมถึงไปเรียนรู้ข้อดีเรียนรู้ประโยชน์ของอีกโลกหนึ่งเพื่อที่จะ ในอนาคตเนี่ยคุณจะสามารถนำความรู้ที่คุณมีทั้งโลกด้านนี้โลกอีกด้านหนึ่งเนี่ย มาสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณเองรวมถึงผู้คนรอบข้างของคุณได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เป็น ปีที่ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็เหมือนกับ คุณจะได้ก้าวไปสู่อีกโลกนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ นำ คุณมาประโยชน์ที่คุณนำความรู้นะคะนำ ความสามารถนำประโยชน์ที่คุณเนี่ย เรียนรู้มาจากโลกด้านหนึ่งเพื่อไปปรับใช้ในโลกอีกด้านหนึ่งรวมถึงไปเรียนรู้สิ่งใหม่ด้วยเพื่อในอนาคตเนี่ยคุณจะได้สามารถ สร้างสิ่งดีๆนะคะ ให้กับโลกใบนี้นะคะ ให้กับตัวคุณเอง ให้กับคนรอบข้างได้ด้วยนะคะ มันเหมือนเป็นความรู้ที่เหมือนเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยได้ รู้ครบรอบด้านนะคะ เหมือนจะได้ประกอบเป็นโลกหนึ่งใบเนี่ย คุณจะมองแค่โลกด้านหนึ่งไม่ได้ คุณจะต้องเรียนรู้ทั้งสองด้าน นะคะ ต่อมา ได้ Thy Will Be Done นะคะ ในปี 2568 สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะนำพาคุณเนี่ยไปเปิดประสบการณ์นะคะ ให้เห็นโลกในมุมที่กว้างขึ้นนะคะ คุณอาจจะเห็นในมุมมองเดิมที่อยู่บนพื้นโลกนะคะ ในปี 2568 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือจะให้คุณเนี่ยได้มองภาพในมุมสูง ไปเปิดประสบการณ์นะคะ ไปเปิดการเรียนรู้ของคุณนะคะ ให้คุณเนี่ยมีความรู้รอบมากขึ้นนะคะ ต่อมา ได้ warrior not a warrior warrior <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเป็นนักรบนะคะ ไม่ใช่ คนที่จะต้องมานั่งกังวลนู่นนี่นะคะ คุณเปรียบเหมือนกับเปลวไฟนะคะ ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในภาชนะรูปแบบใด คุณก็สามารถที่จะส่องสว่างได้ คุณไม่ต้องยึดติดกับภาชนะ เหมือนกับคุณไม่ต้องยึดติดว่าคุณจะต้องอยู่ในรูปแบบนี้นะ แล้วคุณถึงจะเป็นแสงไฟได้ คุณจะอยู่ใน โลกใบเก่าที่มันมีสภาพแวดล้อมแบบนี้ คุณก็ส่องสว่างได้ คุณจะไปอยู่ในโลกใบใหม่ที่เป็นอีกสภาพแวดล้อมหนึ่ง คุณก็ยังสามารถส่องสว่างได้ อย่ามัวแต่กังวลใจไปนะคะ ต่อมา ได้ In Between Lifetime Lagoon นะคะ ไพ่ใบนี้ก็มาบอกว่านะคะ คุณมาทุกๆที่ที่คุณไปเนี่ยมันเป็นแค่ที่ชั่วคราวนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้ได้บรรลุพันธกิจที่คุณมี นะคะ ดังนั้นเนี่ย คุณอยู่ที่ไหนนะคะ ให้คุณ เรียนรู้ที่จะมีความสุขกับสิ่งนั้นนะคะ เพราะว่าคุณมาเพื่อทำหน้าที่บางอย่างนะคะ เมื่อจบพันธกิจหนึ่งเนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้องไปที่ใหม่เพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ แล้วมันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่ายึดติดนะคะ คุณมาเพื่อพันธกิจนะคะ โดยพันธกิจของปี 2568 ก็คือการที่คุณเนี่ย ได้มาเรียนรู้ความแตกต่างนะคะของโลก ที่มันเป็นโลกใบเดียวกัน แต่มันมีความแตกต่างหลากหลายนะคะ ต่อมา ได้ Inescapable Bliss นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดนะคะ ความดีความปรารถนาดีของคุณต่อผู้คนรอบข้างคุณนะคะ ความดีของคุณที่คุณทำ ยังไงนะคะ ก็เป็นเหมือนกับสายลมที่มาโอบกอดโอบอุ้มคุณเอาไว้นะคะ ไม่มีพยานอันตรายใดจะสามารถทำร้ายคุณได้นะคะ ก็ขอให้คุณมั่นใจนะคะ ต่อมานะคะได้ Dancing in the Parade นะคะ ในปี 2568 นี้ไพ่ใบนี้ก็ออกมาบอกว่า คุณนะคะกำลังจะไปเรียนรู้เครื่องดนตรีที่หลากหลายมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะนำ ความ หลากหลายนั้นนะคะมาสร้างเป็นบทเพลงที่ไพเราะนะคะ สร้างประโยชน์มากขึ้นในอนาคตนะคะการที่คุณต้องไปเรียนรู้ความแตกต่างเนี้ยมันมีจุดมุ่งหมายนะคะซึ่งคุณจะทราบ ถึงเป้าหมายหรือประโยชน์ของมันเนี่ยในอนาคตอันใกล้นี้นะคะเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งนะคะมันก็มีเสียงที่ไพเราะแล้วแต่มันจะดีกว่าถ้ามันมีเครื่องดนตรีที่หลากหลายที่สามารถสร้างเป็นบทเพลงที่ไพเราะ เพราะพริ้งกว่าเดิมนะคะคือการที่คุณเนี่ยเหมือนกับจะไปเรียนรู้ในเรื่องของความแตกต่างนะคะแล้วก็นำผลลัพธ์หรือนำประโยชน์ของสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยมารวมกันให้เกิดเป็นประโยชน์ ที่ ยิ่งดียิ่งขึ้นกว่าเดิม นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ